เมนูหน่อไม้ดองนะเป็นเมนูหนึ่งที่แตมชอบมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเอาหน่อไม้ดองไปทำอะไรนะชอบทุกเมนูเลยค่ะ เอาไปต้มเอาไปยำเอาไปผัดนะก็บอกว่าอร่อยหมดทุกเมนูเหมือนกันค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแตมก็จะแกงหน่อไม้ดองค่ะ แกงแบบแกงคั่วพริกน้ำแห้งๆเลยค่ะ ที่จริงจะเรียกว่าผัดเผ็ดพริกแกงหมูก็ได้ค่ะ แต่พอดีแตมไม่ได้ใส่น้ำมันแตมก็เลยเรียกเป็นแกงคั่วพริกค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำน้อยหนึ่งก็พอค่ะ ตามไปด้วยพริกแกงแล้วก็เคยลงไปละลายให้เข้ากันดีค่ะ พริกแกงวันนี้ที่ใช้เป็นพริกแกงใต้ค่ะ พริกแกงใต้เนี่ยสีเขาจะออกเหลืองๆดูมีความน่ากินมากๆค่ะ จากนั้นเนี่ยจะตามไปด้วยหมูเลยค่ะ หมูที่ใช้วันนี้ตำใช้เป็นหมูส่วนสะโพกเลยค่ะ เนื้อหมูในส่วนสะโพกเขาจะมีความเหนียวสักน้อยหนึ่งค่ะมาแกะกับหน่อไม้ดองบอกเลยว่ามันเข้ากันมากค่ะ เคี่ยวหมูให้มันเปื่อยสักน้อยหนึ่งแล้วก็ตามไปด้วยหน่อไม้ดองเลยค่ะ ไปซื้อหน่อไม้ดองของยายมานะเจ้านี่อ่อนแล้วก็น่ากินมากๆเลยค่ะ ผัดหน่อไม้ดองให้เข้ากับเครื่องแกงให้เข้ากับหมูให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ อย่าลืมชิมแล้วก็ปรุงรสนะคะ ชอบเค็มเติมเค็มชอบหวานเติมหวานตามรสชาติที่เราชอบเลยค่ะ รสชาติถูกใจเราตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงกับใบมะกรูดอีกสักน้อยหนึ่งเพิ่มสีสันค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกสักทีหนึ่งค่ะ สีสันเหลือมาแล้วน่ากินไหมคะทุกคน เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยมากค่ะ ข้าวร้อนๆสักจานหนึ่งนะแล้วก็ผักสดๆอีกสักจานหนึ่งไอ้ยาบอกเลยว่ามันฟินมากค่ะสำหรับใครที่ยังไม่มีเมนูอะไรที่นะ นึกถึงเมนูนี้เลยค่ะ ลองทำดูนะคะ